ครับขอบคุณพระเจ้าและ ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับพระคำของพระเจ้าที่เราจะใช้ในการเฝ้าเดี่ยวของวันนี้นะครับอยู่ในเอสเธอร์ บทที่สองข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับเอสเธอร์บทที่สองข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ เมื่อพระพิโรธของกษัตริย์ อาหาสุเอรักสงบลง พระองค์ทรงระลึกถือ วัชทีนและสิ่งที่นางทำ อีกทั้ง กฤษฎีกาที่พระองค์ทรงออกเกี่ยวกับเรื่องนั้น ข้าราชการของกษัตริย์ผู้ปรนนิบัติพระองค์จึงทูลว่า ขอทรงให้สอกหาหญิงสาวพรหมจารีที่งดงามมาถวายกษัตริย์ และของกษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ผู้แทนพระองค์ในทุกมณฑลแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ ให้รวบรวมหญิงสาวพรหมจารีที่งดงามทุกคนมายานฮาเร็มในสุสานเมืองป้อม ให้อยู่ในอารักขาขอเห็นกายขันทีของกษัตริย์ผู้ดูแลสตรี และของประทานเครื่องสำอางแก่พวกนาง และขอให้หญิงสาวผู้ที่กษัตริย์พอพระทัย ได้เป็น พระราชินีแทนวัชทิน คำทูลนี้พอพระทัยกษัตริย์พระองค์จึงทรง ทำตามนั้น ยังมียิวคนหนึ่งในสุสานเมืองป้อม ชื่อโมรัดเดคาย บุตรยาอินผู้เป็นบุตรชิดเมอิน ผู้เป็นบุตรคิด คมเบยามิน คือคิดผู้ถูกเนบูคัดเนซาร์ กษัตริย์บาบิโลกวาดต้อนจากเยรูซาเล็มไปเพราะกับเชลยและเยโคนิยากษัตริย์ยูดาห์ ท่านได้เลี้ยงดูฮาดาชานคือเอสเธอร์ บุตรหญิงของลุงของท่าน เพราะเธอไม่มีบิดามารดา หญิงสาวคนนี้รูปงามและชวนมอง เมื่อบิดามารดาของเธอสิ้นชีวิตแล้ว โมรักเดคายก็รับเธอมาเป็นบุตร เมื่อรับสั่งของกษัตริย์ และกฎหมายของพระองค์ประกาศออกไป หญิงสาวมากมายก็ถูกรวบรวมเข้ามายาสุสานเมืองป้อม ในอารักขาขอเฮงกาย เอสเธอร์ก็ถูกนำเข้ามาไว้ในราชสำนัก อยู่ในอารักขาขอเฮงกายผู้ดูแลสตรี หญิงนั้นเป็นที่พอใจและเป็นที่โปรดปรานแก่เขา เขาจึงรีบจัดเครื่องสำอางและอาหารส่วนที่เป็นของเธอ เพราะกับสาวใช้ที่คัดเลือกแล้วเจ็ดคน จากราชสำนัก ให้เธอ แล้วก็ย้ายเธอและสาวใช้ของเธอไปยังสถานที่ที่ดีที่สุดในฮาเร็ม เอสเธอร์ไม่ได้เปิดเผยเลือดชาติกำเนิดของเธอ เพราะโมรัดเดคายกำชับเธอไม่ให้บอกใคร ทุกๆวันโมรัดเดคาย เดินไปเดินมาหน้าลานของฮาเร็ม เพื่อฟังข่าวคราวของเอสเธอร์ว่าเป็นอย่างไร และมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ หัวข้อสำหรับการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับคือ จากเชลยศึก สู่จุดเริ่มต้นของการเป็นราชินี จากเชลยศึกสู่จุดเริ่มต้นของการเป็นราชินีนะครับ ก็ถ้าเราดูใน บทที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ หลังจากพระนางวัชทีปฏิเสธกษัตริย์ อาหาสุเอรัก พระนางก็ถูกปลดออกจากการเป็นราชินี และกษัตริย์ได้ออกกฎหมายทั่ว ราชอาณาจักรให้ภรรยาให้เกียรติสามีของตนนะครับ ในข้อที่หนึ่งที่ ได้อ่านไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากกษัตริย์หายโกรธและสงบสติอารมณ์ได้ พระองค์ก็คิดถึงพระนางวัชที สิ่งนี้นะครับบ่งบอกว่า มนุษย์เรานั้น มีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่าย เราต้องระมัดระวังอารมณ์ของเราให้ดี โดยเฉพาะตอนที่เราโกรธ มิฉะนั้นเราอาจจะตัดสินคนอื่นอย่างไร้เหตุผลได้ บางครั้งนะครับ เมื่อเราถูกความโกรธควบคุมเรา อาจทำให้เราตัดสินใจ บัญญัติโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ จึงทำให้เราเสียใจภายหลังได้ และในข้อที่สองถึงข้อที่สี่นะครับ กษัตริย์อาหักสุเอรัสนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่าเซอร์ซิสหลังจากนั้นนะครับ เมื่อพวกข้าราชการเห็นว่ากษัตริย์อาหัก สุเอรักโศกเศร้าเพราะว่าพระองค์คิดถึงพระนางวัชที จึงได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาให้ โดยให้แต่งตั้งผู้แทนพระองค์ทุกมณฑลขึ้น เพื่อให้หาและรวบรวมหญิงสาวพรหมจารี มาถวายแด่กษัตริย์ และให้กษัตริย์เลือกคนที่พอพระทัยตั้งให้เป็น ราชินีแทน พระนางวัชทีนะครับ ข้าราชการเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกนักปราชญ์ที่รู้จักกฎหมายต่างๆเป็นอย่างดีและเสนอให้ปลดพระนางวัชที ออกจากตำแหน่งพระราชินี พวกเขาไม่ได้ต้องการให้พระนางวัชทีกลับสู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะกลัวว่า จะเป็นภัยสำหรับพวกเขาเอง ดังนั้นนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่า กษัตริย์ อาหักสุเอรานะครับ มักจะถูกข้าราชการชับนานอยู่เสมอ จึงดูเหมือนกับว่ากษัตริย์ไม่มีความหนักแน่นมากคน เท่าใดนักเช่นเดียวกันกับคนทั่วไปที่อยู่ใต้อำนาจ ซึ่ง มาต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่เสมอ และต่อมานะครับในข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดนะครับ ได้พูดถึงตัวละครที่สำคัญมาก สองคนในพระธรรมเอสเธอร์ คนที่หนึ่งนะครับก็คือ โมรักเดคาย พระคัมภีร์นะครับบอกว่า โมรักเดคายนั้นมีพ่อชื่อว่ายาอีน ปู่ชื่อชิเมอิน และปู่ทวดนะครับชื่อคิด เป็นคนเผ่าเบยามิน คิดนะครับซึ่งเป็นปู่ทวดของโมรักเดคายนั้น ถูก เนบูคัดเนซาร์กษัตริย์ แห่งบาบิโลกวาดต้อมาเป็นเฉลยเพราะกับกษัตริย์ เยโฮยาคีนะครับหรือ เยโคนียาแห่งยูดาห์นะครับ พร้อมกัน คนที่สองนะครับที่พูดถือก็คือเอสเธอร์ ในฉบับ อธิบายนะครับที่ได้ไปศึกษานะครับบอกว่า ชื่อเอสเธอร์นะครับมาจากคำสัตตรารา เป็นภาษาเปอร์เซียซึ่งแปลว่าดวงดาว ส่วนชื่อภาษาฮีบรูของเอสเธอร์ก็คือฮาดาชานหรือฮาดาซัน ซึ่งก็แปลว่าต้นไม้หอม เอสเธอร์นั้นนะครับพระคัมภีร์บรรยายว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมีรูปร่างงดงามและน่ามอง แต่ว่าพ่อแม่ของเขานะครับเสียตั้งแต่เด็ก ดังนั้นโมรัดเดคายจึงเลี้ยงดูเอสเธอร์มันเป็นลูกบุญธรรมของตัวเองนะครับ และในข้อที่แปดนะครับ ได้บรรยายว่าเอสเธอร์ และหญิงสาวอีกมากมายถูกนำมาที่พระราชวัง ท่านเอสเธอร์และหญิงสาวเหล่านั้นนะครับไม่ไม่สามารถเลือกได้ เขาไม่สามารถปฏิเสธได้จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตาม หญิงสาวพรหมจารีเหล่านี้นะครับ ถูกนำมาจากบ้านและต้องอาศัยอยู่ในอาคารต่างหากใกล้พระราชวัง ที่เรียกว่าฮาเร็ม ตามประวัติศาสตร์นะครับหนังสือที่ ไปศึกษานะครับบอกว่าประวัติศาสตร์จากที่อื่นๆยืนยันว่ากษัตริย์อาหาสุเอรักองค์นี้ มีฮาเร็มที่ใหญ่โตใน สุสานจีน มีการนำหญิงสาวเยาว์วัยมาแทนพวกที่มีอายุมากขึ้นเสมอ ในฮาเร็มนะครับ หญิงสาวเหล่านี้นะครับถูกนำตัวไปยาฮามเรนมีหน้าที่เพียงอย่างเดียวก็คือรับใช้กษัตริย์ และรอกษัตริย์เรียกตัว ไปให้ความสุขทางเพศเท่านั้น แต่ผู้หญิงเหล่านี้นะครับไม่ค่อยได้พบกับกษัตริย์ และชีวิตของพวกเขานั้นก็ถูกตีกรอบไว้อย่างเข้มงวดและน่าเบื่อ ภายใต้กฎเกณฑ์หลายๆอย่างในพระราชวังนะครับ และในข้อที่เก้านะครับ แม้พระคัมภีร์จะ ไม่ได้พูดถึงพระนามของพระเจ้าอย่างชัดเจน แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงทำให้เอสเธอร์เป็นที่โปรดปรานของเฮงไกผู้เป็นขันทีดูแลสตรีในเวลานั้น ด้านนั้นนะครับเฮงไกจือ จากเครื่องสำอางและอาหาร ให้เอสเธอร์พิเศษกว่าคนอื่นๆและให้มีสาวใช้เจ็ดคนมาปรนนิบัติและให้เอสเธอร์ ได้อาศัยอยู่ในสถานที่ที่ดีที่สุดในฮามเรน ด้านนั้นนะครับเอสเธอร์จึงอยู่ในฐานะที่ดีกว่าคนอื่นๆ เราสามารถเห็นได้ตลอดประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะครับ พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์เป็นที่โปรดปราน สำหรับคนต่างชาติได้ แม้ว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้ายเช่นโยเซฟ ดาเนียลและเพื่อนๆคนของพระเจ้านะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเป็นที่โปรดปรานได้ โดยการทรงนำของพระเจ้าของพระเจ้านะครับที่จะทรงนำพวกเราที่นี่ทุกๆคนที่จะเป็นที่โปรดปรานต่อ คนในคริสตจักรต่อในชุมชนที่เราไปประกาศหรือว่า ในคริสตจักรอื่นๆที่เราจะไปรับใช้ และสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ ก็คือแม้ว่าเราจะเป็น ที่โปรดปรานสำหรับมนุษย์เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการเป็นที่โปรดปรานสำหรับพระเจ้านั้นยอดดีกว่า ขอให้เราที่จะ จำไว้ในเรื่องนี้นะครับการเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าดีกว่า และต่อมานะครับในข้อที่สิบและสิบเอ็ดนะครับ แม้ว่าเอสเธอร์จะเป็นที่โปรดปรานสำหรับเฮงไก แต่ว่าเอสเธอร์นั้นไม่ได้เปิดเผยเรื่องช่ามกำเนิดให้เขา เพราะโมเดคายได้กำชับไว้นะครับ โมเดคายเป็นชาวยิว และเขานั้นพยายามที่จะซ่อมพูนหลานช่ามกำเนิดของตนและเอสเธอร์ เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาเป็นยิว อาจเป็นเพราะพวกเขากลัวว่าจะถูกคนอื่นข่มเหงถ้ารู้ว่าพวกเขาเป็นยิว และดูเหมือนในเวลานั้นนะครับ การไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ก็เป็นทางเลือกที่ดี ที่สุดสำหรับเอสเธอร์ด้วยเช่นกันในเวลานั้น เพราะว่าถูกสถานการณ์หลายอย่างกดดันในเวลานั้น และอยู่ใต้กฎหมายของโปรเซียนซึ่งไม่ใช่ชนชาติของตัวเองพวกเราเองนะครับ ที่เป็นผู้เชื่อก็เช่นกัน แม้ว่าเราต้องกล้าเปิดเผยตัวว่าเป็นประชากรของพระเจ้า แต่บางครั้งสำหรับหลายๆคน การเก็บเงียบไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมก็เป็นวิธีการที่ดีกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะที่เราปกปิดตัวตน เราก็ยังสามารถสำแดงผลของพระวิญญาณออกมาในชีวิตได้ หลายคนนะครับ กลับใจใหม่มาเชื่อพระเจ้า แต่ครอบครัวยังไม่ได้เชื่อ ดังนั้นอาจจะยังไม่สะดวกที่เขาจะเปิดเผยตัวตนให้กับครอบครัว ก็อยากจะหนุนใจนะครับ ว่าแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนแต่ว่าเราสามารถสำแดงชีวิตที่ดีและเปลี่ยนแปลงได้ และเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าจะนำให้เราเปิดเผยตัวตนหรือว่าในเวลาของพระองค์พระเจ้าก็จะนำเรา และในเวลานั้นก็ขอให้เรากล้าพูดอย่างกล้าหาญว่าเราเป็นคนของพระเจ้า ดังนั้นนะครับ ขอให้เรามั่นใจว่าในเวลาที่มืดมิด พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางที่ดีเสมอ เหมือนกับชีวิตของเอสเธอร์ แม้จะดูมืดมนแค่ไหน พระเจ้าก็มีทางออกเสมอ และเราจะเห็นว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเป็นราชินีของเอสเธอร์เท่านั้น ขอให้เราที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้าและให้เราที่จะมีโอกาสได้ศึกษาในบทหลังจากนี้นะครับ ในสำหรับวันพรุ่งนี้และต่อๆไปนะครับ และเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางยังไงสำหรับชีวิตของเราที่มืดมนนะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพวกเราทุกๆคนนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า เราสาธุการพระนามของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ พระองค์ทรงสถิตอยู่กับคนของพระองค์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน พระองค์ก็สามารถทำให้คนของพระองค์นั้นเป็นที่โปรดปรานต่อคนอื่นๆได้ พระองค์ทรงปกป้องพวกเขา พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางที่ดีสำหรับพวกเขา แม้ว่าจะดูเหมือนมืดมิดไร้หนทาง แต่พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีและมีทางออกอยู่เสมอ พวกเราที่นี่เชื่อมั่นในพระองค์ เราเชื่อว่าพระองค์ก็ทรงมีหนทางที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆคนในที่แห่งนี้ เราจึงวางใจในพระองค์ และเราขอฝากชีวิตที่เหลือนับจากนี้ที่จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราอธิษฐานฝากมอบชีวิตและของการทรงนามจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน